สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็ยังอยู่ที่น้องฟาย่ากับดีน่าอยู่นะคะ วันนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่หลังบ้านนะคะ พาดีน่าฟาย่ามา <laughs> ออกมา เล่นที่หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ ดีน่าก็ดื้อเหมือนเดิมนะคะ ดีนะ ทำไมอยู่ลูกดีน่าไปเร็ววะดู เร็ววะดู นางชี้จ่อง นี่นะคะ ดีน่าก็สนุกเต็มที่เลยนะคะ กับหิมะนะคะ ส่วนน้องฟาย่าฟาย่าอยู่ไหนลูก ฟาย่า โอ้ โห มีแต่รอยเท้านะคะ ลมแรงนะคะ หิมะก็ยังเยอะเหมือนเดิม นะคะ นี่ค่ะ ฟาย่าจะเข้าบ้านแล้วเหรอลูก <laughs> ดูเก้าอี้นะคะ เต็มไปด้วยหิมะนะคะ ฟาย่าหนูอยากเข้าบ้านแล้วเหรอลูก ดูนะคะ หิมะก็เต็ม ประตูเลยนะคะ ตอนนี้ถึงทางเข้านะคะ ฟาย่า ฟาย่า จะเข้าบ้านเหรอลูก ฟาย่าอยากเข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> หนูก็จะเฉยนะคะ ฟาย่าก็จะนิ่งเฉยนะคะ น้องฟาย่า ส่วน ดูเจ้าดีน่านะคะ ความดื้อของนางนะคะ ดีน่า <laughs> ความดื้อของน้องดีน่านะคะ สนุกเต็มที่เลยนะคะ ดีนะไปเร็วดู ไปเร็วดูดีนะ ไปเร็วดู ไปเร็วดู ยังเล่นอยู่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะเจ้าดีน่านะคะ น้องไฟย่า นี่ค่ะ พามาชมความน่ารักนะคะของ น้องหมานะอุ้ยดีน่ากระโดดข้าม รั้วไปแล้วนะคะโอ้ยดีน่า come in ดีน่า ดีน่า ดูความดื้อของนางนะคะ ดีน่า come in ดีน่า ดีน่า come in มาที่ท่อหลังบ้านนะคะ ดีน่า นี่นะคะความดื้อของนางนะคะ ดีน่าไหน โอ้โหนางออกไปข้างนอกนะคะ กระโดดรั้วข้ามรั้ว ไปนะคะโอ้โห สนุกเต็มที่เลยนะคะ นี่ค่ะแปลงผัก Tik นะคะ แปลงผักสะระแหน่นะคะ ดีน่า come in ต้องข้ามไปอุ้มนางมานะคะ แต่ Tik จะจับนางได้หรือเปล่าเท่านั้นนะคะ ความ โอ้ จะจับได้หรือเปล่าขอจับเจ้าดีน่าก่อนนะคะตอนนี้ โอ้โห รองเท้า Tik เต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะตอนนี้ เท้า <laughs> เจ้าดีน่าเจ้าตัวดื้อ เจ้าตัวดื้อ ดีน่าตัวดื้อ ดีน่าขี้ดื้อ จับได้แล้วนะคะ จับได้แล้วนะคะไป แหม จอมดื้อ ดีน่าจอมดื้อ โอ้โห นาง ความดื้อของนางนะคะ ความดื้อของนางนะคะ นี่แหละค่ะ น้องฟายา ฟายาก็ <laughs> นิ่งเฉยนะฟายาดีนะ We go in We go in Skal vi gå in ดีนะ Skal vi go in Come Come We go in โอ้ยดูความดื้อของนางนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ความดื้อของนางนะคะ เดี๋ยวนางจะข้ามได้นะคะ ต้องรีบพานางเข้าบ้านก่อนนะคะ ดีนะ <laughs> ดีนะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการพามาชมน้องฟาย่ากับดีน่านะคะที่หลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ Dina เข้าบ้านหรือยังลูก <laughs> โอ้ย ตามนางไม่ทันนะคะ ตามนางไม่ทัน <laughs> นี่แหละค่ะ <laughs> ดูสิคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ <laughs> โอ้ Dina แล้วเจอกับ Dina ใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป Tik กับ Dina ใหม่นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
Love me, love me like my biggest fan. Just love me, love me.